การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะศีลห้าหมายถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเครื่องหมายของความดีที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ แน่นอนว่า เราทำให้คนทั้งโลกเข้าใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดไม่ได้หรอก จงภูมิใจในความดีที่ตนทำ แม้น้อยหนึ่ง มันก็คือความดี ผู้ชายคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระ พระก็จะไม่มีวันสวยงามเต็มองค์ไปได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีคนที่เสียสละปิดทองหลังพระ พระพุทธรูปจึงจะสวยงามเต็มบริบูรณ์ได้ ก็เพราะมีคนเสียสละปิดทองหลังพระนี่แหละ